DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะคะกับ Podcast DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า กับดิฉันสิริวรรณ ณัฐภูลวัฒน์นักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการ กลุ่มงานส่งเสริมแบรนด์ประเทศด้านการค้าค่ะ เราก็จะมาพบกันแบบนี้นะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ และในวันนี้นะคะ ดิฉันขอบอกว่า Podcast ของเรามีความพิเศษมากๆค่ะ เราจะได้มาร่วมพูดคุยแล้วก็ร่วมแชร์ประสบการณ์นะคะ กับผู้ที่ได้รับรางวัล PM Award 2020 ค่ะ และที่บอกว่าวันนี้พิเศษมากๆจริงๆนะคะ เพราะว่าบริษัทที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์กับเรานะคะ ได้คว้ารางวัล PM Award 2020 ไปถึง 2 สาขารางวัลนะคะ ก็ได้แก่รางวัลผู้ประกอบการธุรกิจส่งออกยอดเยี่ยม หรือ Best Exporter นะคะ และรางวัลแบรนด์ไทยยอดเยี่ยม หรือ Best Thai Brand ค่ะ ซึ่งบริษัทนี้นะคะเป็นทั้งผู้ผลิตและผู้ส่งออกสินค้าที่เกี่ยวกับเครื่องปรุงรสต่างๆนะคะ ซึ่งของประเทศไทยเนี่ยก็เยี่ยมยอดอยู่แล้วนะคะ และก็เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อไทยๆว่าน้ำจิ้มไก่ตาสุรีแหมน่าสนใจกันแล้วใช่ไหมคะ แต่เขายังมีสินค้าประเภทอื่นๆภายใต้แบรนด์เดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ซอสปรุงรสต่างๆ รวมไปถึงสินค้าในกลุ่มหน่อไม้และก็ปลาร้า แหมเป็นสินค้าเด่นๆของประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งก็อยากจะเกริ่นถึงบริษัทสักเล็กน้อยนะคะ ว่าบริษัทสุรีอินเตอร์ฟู้ดค่ะ ก่อตั้งเมื่อปี 2538 นับถึงปัจจุบันก็กว่า 25 ปีมาแล้วนะคะ กับประสบการณ์ในการผลิตและส่งออกน้ำจิ้ม เครื่องปรุงรสต่างๆที่แน่นอนล่ะค่ะ มีรสชาติที่เป็นไทยแท้ๆ ให้คนไทยได้อร่อยกันอย่างทั่วหน้าแต่ทั้งนี้ค่ะไม่ใช่เพียงแค่คนไทยนะคะ บริษัทสุรียังได้ส่งต่อความอร่อยที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยไปขายยังต่างประเทศทั่วโลกอีกละค่ะ แล้วก็ด้วยมุมมองทางธุรกิจที่มองหาตลาดใหม่ๆอยู่เสมอนะคะทำให้ในวันนี้ค่ะน้ำจิ้มตาสุรีสามารถส่งออกไปขายได้ต่างประเทศถึง 62 ประเทศนะคะ และยังมีการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้ามากกว่า 15 ประเทศแม้ดิฉันเกริ่นขนาดนี้แล้วเนี่ยวันนี้น่าสนใจไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ ขออนุญาตนะคะ ต้อนรับคุณแจ็ควัฒนาพร รองกรรมการผู้จัดการบริษัทสุรีอินเตอร์ฟู้ดจำกัด สวัสดีค่ะคุณแจ็ค
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติพอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้านะคะ
ครับ
ก็เบื้องต้นค่ะ อยากให้คุณแจ็คแนะนำตัวคร่าวๆให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ผมแจ็ควัฒนาพรนะครับ รองกรรมการผู้จัดการบริษัทสุรีอินเตอร์ฟู้ดแล้วก็ผมมีหน้าที่ดูแลเรื่องการตลาดของที่บริษัทครับ
ค่ะ ก็อย่างที่ทราบดีนะคะว่าปีนี้เนี่ยสุรีอินเตอร์ฟู้ดคว้า PM Award ไปถึง 2 รางวัล
ครับ
แต่ดิฉันทราบมามากกว่านั้นค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยสุรีอินเตอร์ฟู้ดคว้า PM มาแล้วตั้งหลายปีจริงไหมคะ
จริงครับเราคว้า PM Award ครั้งแรกเนี่ยตอนปี 2004 สมัยครั้งแรกเนี่ยจะเป็นคุณพ่อรับ
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็ครั้งที่2เนี่ยจะเป็นปี 2009 หลังจากที่คุณพ่อเสียไป2ปีเราก็ยังยื่น PM Award อย่างต่อเนื่องนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ครั้งที่3เนี่ยจะเป็นน้องชายรับในปี 2015 ครับแล้วก็มีครั้งเนี่ยครับที่เรายื่นทั้ง2รายการคือ
อืม อืม
Best Exporter แล้วก็ Best Thai Brand ครับ
ค่ะแล้วก็ได้ทั้งสองรายการด้วยนะคะโอ้ยอย่างนี้ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าทางบริษัทมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรในการเข้าประกวดถึงได้เรารางวัลต่อเนื่องในหลายๆปีคะ
ครับ ครับครับครับ จริงๆแล้วตัวรางวัลตัว Best Exporter เนี่ยคือรางวัลจาก PM Award เนี่ยนะฮะเราให้ความสำคัญอย่างมากเลยเพราะเราถือว่ารางวัลเนี่ยเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
สามารถต่อยอดในเรื่องของการขายความน่าเชื่อถือ ทุกๆ5 ปีเราก็จะยื่นเพื่อให้ขอได้รับรางวัลนี้ครับ
อืม ค่ะโอ้ฟังแล้วน่าชื่นชมนะคะแสดงว่าอย่างนี้ทางบริษัทเองเนี่ยก็ต้องเห็นถึงความสำคัญของรางวัล
ครับครับ ครับครับ
PM Award ใช่ไหมคะ
สำคัญแน่นอนครับ
อืมอยากจะช่วยแชร์ประสบการณ์หน่อยได้ไหมคะว่าได้รับรางวัลไปแล้วเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรมีประโยชน์ต่อทางบริษัทอย่างไรค่ะ
ในเรื่องของแง่การขายนะฮะก็คือสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับคู่ค้าแล้วก็ลูกค้าทั้งในแล้วก็ต่างประเทศว่าแบรนด์ของเราเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ตั้งใจแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะได้รับรางวัลนี้ครับครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะแล้วอย่างที่ทราบอะนะคะว่านอกจากที่จะได้รับรางวัล Best Exporter แล้วเนี่ยยังได้ Best Thai Brand
ครับ
อันนี้คือเป็นความภาคภูมิใจจริงๆที่จะเป็นตัวแทนของแบรนด์ประเทศไทยนะคะ
ครับครับ
ก็อยากจะให้ช่วยแชร์ว่ามีวิธีการสร้างแบรนด์ไทยให้เป็นที่ยอมรับและเป็นที่รู้จักอย่างไรเพราะว่าการจะไปถึง62ประเทศแล้วเป็นแบรนด์ไทยเนี่ยไปปักธงไทยต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะมีวิธีการอย่างไรบ้างคะคุณแจ๊ค
ครับ ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยครับไม่ง่ายเลยคือต้องบอกว่าเราอยู่ในธุรกิจที่เทรนด์ของอาหารไทยที่กำลังโต
ค่ะ
และก็ต้องบอกว่าเราทำการบ้านอย่างหนักในช่วง 20 ปีหลังนะฮะ
อื
คือต้องบอกว่า 20 ปีหลังเนี่ยเราไม่มีหยุดเลยสักเดือนที่เราจะไม่ออกไปต่างประเทศ
ม อ
ไม่มีหยุดเลยสักเดือนทุกเดือนเนี่ยเราต้องออกไปต่างประเทศอย่างน้อยเนี่ย7วัน15วันปีหนึ่งเนี่ยต้องเป็นร้อยๆวันที่อยู่ต่างประเทศเราทำแบบนั้นเสมอมาแล้วก็ย้ายประเทศไปเรื่อยๆเพื่อที่จะสร้างให้คนต่างชาติเนี่ยรู้จักอาหารไทยมากขึ้นครับ20
ืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีนี้เราไม่เคยทิ้งเลยสักเดือน
อืม โอ้ค่ะโอ้ยวันนี้เราก็ได้ทริคนะคะว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจจริงนะคะในการออกสู่ตลาดต่างประเทศเนี่ยต้องทำอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะเป็น10
ครับ ครับ
ปีก็ยังจะต้องที่มุ่งมั่นแข่งขันในการทำแล้วก็ได้ผลประสบความสำเร็จอย่างเช่นทุกวันนี้นะคะซึ่งคุณแจ๊คคะดิฉันได้ทราบมาในเบื้องต้นเนี่ยว่าสุรีสามารถส่งออกไปขายได้ต่างประเทศถึง 62 ประเทศด้วยกันนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
ซึ่งอันเนี้ยค่ะอยากจะให้คุณแจ็คช่วยแชร์หน่อยว่าแล้วมีตลาดต่างประเทศไหนบ้างที่คิดว่าเป็นช่องทางการค้าใหม่ๆสำหรับสินค้าไทยค่ะหรือว่ามีตลาดไหนที่น่าสนใจรบกวนแชร์ประสบการณ์ด้วยค่ะ
จริงๆก็น่าสนใจในทุกๆตลาดนะครับอย่างเช่นเมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยเทรนด์อาหารไทยเนี่ยจะค่อนข้างที่จะกระจายตัวอยู่ในฝั่งยุโรปตะวันตกเป็นอย่างมากยกตัวอย่างเช่นประเทศฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์อังกฤษ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็เยอรมนีแถบนั้นเนี่ยจะเป็นตัวนำเข้าอาหารไทยเนี่ยเข้าไปก่อน
อื
แล้วก็ใน10 ปีหลังต่อมาเนี่ยเนื่องจากอาหารในฝั่งยุโรปตะวันตกเนี่ยค่อนข้างที่จะกระจายตัวมาฝั่งซ้ายไอ้ฝั่งขวาคือด้านยุโรปตะวันออกอย่างเช่นโปแลนด์เช็กรัสเซียตอนนี้ครับก็เป็นตลาดมุ่งหวังของเราที่จะพัฒนาต่อไปครับ
ม อ่าค่ะ ค่ะ อืมค่ะซึ่งก็ยังเติบโตไปได้ดีใช่ไหมคะ
ยังเติบโตไปได้อย่างต่อเนื่องครับอย่างเช่นในช่วงโควิดเนี่ยปีนี้เราก็ยังสามารถเติบโตจากเดิมได้ถึง
อืม
20% ฮะในตลาดกลุ่มใหม่ๆ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะแล้วนอกเหนือจากตลาดยุโรปล่ะคะคุณแจ็คมีตลาดอื่นๆไหนที่น่าสนใจบ้างอีกไหมคะ
ก็มีครับอย่างเช่นตลาดใน พูดถึงเอเชียก่อนแล้วกันฮะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มลูกค้าอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็เกาหลีที่ค่อนข้างที่จะเป็นต้องบอกเหนียวแน่นมาก
อืม ค่ะ
นับถือกันเป็นพ่อเป็นลูกกันเลยทีเดียว้
โอ เยี่ยมเลยค่ะ
ครับ ครับ คือทั้งสองตลาดเนี่ยเราเป็นคู่ค้ากันนานกว่า20ปีอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
อืมแล้วถ้าเป็นตลาดสหรัฐอเมริกายังสดใสอยู่เหมือนเดิมไหมคะ
ก็ยังสดใสอยู่เหมือนเดิมครับกลุ่มอาหารไทยในอเมริกาเนี่ยก็ยังโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเลยครับ
ค่ะก็ยังเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะซึ่งดิฉันก็ทราบมาว่าทางสุรีนะคะก็ได้รับรางวัล PM Award มาอย่างต่อเนื่องหลายปีค่ะอยากจะสอบถามคุณแจ็คค่ะว่าอะไรที่เป็นจุดเด่นคะที่ทำให้สุรีเนี่ยได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่องค่ะ
จุดเด่นใช่ไหมผมคิดว่าเป็นความมุ่งมั่นขององค์กรความมุ่งมั่นของคนในองค์กรความมุ่งมั่น ของตัวเราความมุ่งมั่นของครอบครัวโดยแท้จริงนะฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราได้รับรางวัลมาแล้ว3ครั้งครอบครัวผมเนี่ยมีทั้งหมด6คนคือพ่อแม่แล้วก็พี่น้องอีก4คนใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ความตั้งใจของครอบครัวผมคือเราอยากจะได้รับรางวัลกันทุกคนนะฮะ
อืมค่ะ
ก็ ครั้งนี้เราได้รับ2รางวัลก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากก็ยังเหลืออีกคนหนึ่งที่ยังไม่รับคือเป็นคุณแม่ฮะคุณแม่บอกว่าขอให้ลูกๆรับก่อนเลยเดี๋ยวครั้งหน้าคุณแม่ค่อยมารับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ก็วันนี้เราก็ได้ฟังจากคุณแจ็คนะคะซึ่งก็จะเห็นว่าการที่สมัครรางวัล
ครับ
PM Award ก็ทำให้เราได้กลับมาทบทวนในธุรกิจของเราพัฒนาแนวทางการดำเนินงานและที่สำคัญก็คือบุคลากรในธุรกิจที่จะมีส่วนในการช่วยรับ PM Award ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มากๆเลยครับอย่างของเราเนี่ยยื่นรางวัลในทุกๆ5ปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในทุกๆ5ปีเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะต้องบอกว่าเปรียบเทียบได้
ค่ะ
ระหว่าง5ปีนี้ของเรากับ5ปีที่แล้วของเราเนี่ยเราสามารถพัฒนาอะไร
อื
จาก 5 ปีที่แล้วได้บ้าง
ม ค่ะ
การที่เราส่งเข้ารับรางวัลอย่างต่อเนื่องทุกๆ 5 ปีนะฮะทำให้เรามองเห็นว่าตัวเราเนี่ยบริษัทและองค์กรของเราเนี่ยสามารถพัฒนาอย่างต่อเนื่องไปยังไง 5 ปีนี้กับ
ค่ะ
5 ปีที่แล้ว 5 ปีที่แล้วกับ
อืม
5 ปีข้างหน้าอย่างเงี้ยครับครับ
ค่ะก็ได้มีพัฒนาการในการเติบโตไปเรื่อยๆนะคะโอ้นั่นนอกจากที่เราจะได้ความภาคภูมิใจแล้วเราก็ยังได้พัฒนาตัวเองไปด้วยนะคะ
ใช่ครับครับ ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีละค่ะแล้วก็จากที่เราได้ทราบมานะคะว่าสุรีเนี่ยก็ได้รับรางวัล PM Award ในหลายสาขาด้วยกันนะคะทั้ง Best Exporter แล้วก็ Best Thai Brand ค่ะซึ่งแน่นอนค่ะว่ารางวัล PM Award ก็จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทางสุรีนะคะอยากจะให้คุณแจ็คช่วยแชร์มุมมองหน่อยค่ะว่า มูลค่าเพิ่มที่ทางสุรีได้รับเนี่ยเป็นในส่วนไหนแง่ไหนบ้างทั้งเรื่องของการส่งออกเรื่องของการสร้างแบรนด์ไทยในเวทีโลกอะค่ะ
ครับ จากที่เราได้รับรางวัล PM Award อย่างต่อเนื่องนะครับก็คือเราก็เอารางวัลเนี้ยไปใส่ในแคตตาล็อกเราไปใส่ในตัวสินค้าเราไปใส่ในเว็บไซต์ไปใส่ใน
ค่ะ
Facebook ทำให้คู่ค้า
ค่ะ
เขาเกิดความเชื่อมั่น
อืมสิ่งสำคัญเลย
แล้วก็ใช่ครับเป็นสิ่งสำคัญเลยที่จะสามารถบอกว่าไม่ต้องพูดหรือไม่ต้องอธิบายอะไรด้วยตัวของเราเองนะฮะ
อื ม ค่ะ
รางวัลเป็นตัวการันตีว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็มีความตั้งใจจริงที่จะพัฒนาเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ยอมรับอย่างต่อเนื่องนะครับครับ
ค่ะ อืมนี่ก็คือสามารถที่จะพูดแทนได้เลยเพราะว่าก็แสดงถึง
ใช่ครับ
performance ของทางบริษัทด้วยเนาะคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
แล้วยิ่งเราได้รับรางวัลนี้อย่างต่อเนื่อง1ครั้ง2ครั้ง
อืม
3ครั้งจนครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่4แล้วก็2รางวัล
โอ้โฮ
5รางวัลมันเป็นการตอกย้ำใช่ครับไม่ง่ายเลยครับมันเป็นการตอกย้ำความคุณภาพของเราโดยแท้จริงนะฮะ
ไม่ง่ายเลย โอ้ยค่ะชื่นชมมากๆเลยนะคะค่ะแล้วก็ในวันนี้นะคะเราได้ฟังประสบการณ์ดีๆจากคุณแจ็คหลายๆเรื่องเลยนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการท่านอื่นๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแจ็ควัฒนาพรรองกรรมการผู้จัดการบริษัทสุรีอินเตอร์ฟู้ดจำกัดค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ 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 ขอบคุณครับ
ค่ะและท่านใดนะคะที่สนใจรายละเอียดของ PM Award นะคะแล้วก็อยากจะเข้าร่วมโครงการบ้างนะคะสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่ www.pm-award.com นะคะแล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะที่ต้องการที่จะเพิ่มมูลค่าการค้าให้กับสินค้าหรือว่าธุรกิจของท่านนะคะต้องการปรึกษาโค้ชมืออาชีพอย่าลืมนะคะมาหาเราได้ค่ะที่สำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้าค่ะและท่านไหนนะคะที่ฟังพอดแคสต์ของเราแล้วนะคะอย่าลืมเลยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะถ้าสมมุติว่าพลาดนะคะก็จะได้ย้อนกลับไปฟังตอนเดิมๆได้นะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับ EP นี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนจะต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ www.ditp-design.com หรือสายด่วน 1169